รายการ Greenfarm variety ช่วงฟาร์มไกด์
ร่วมสนับสนุนโดย Solo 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 ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดิฉันอยากจะแนะนำเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ร่วมแล้วก็เป็นต้นแบบของบุคคลในวงการ ที่เขามีสายหรือว่าเส้นทางอาชีพทางด้านการเกษตรและก็ปลูกไม้ผลในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมอีกแห่งหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ ผลไม้อย่างฝรั่งเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะ ดูเหมือนว่าตลอดเส้นทางที่เราเข้ามาในพื้นที่ละแวกนี้นะคะไม่ว่าจะอำเภอสามพรานหรือว่าในเขตอำเภอนครชัยศรีดูเหมือนว่าเกษตรกรยังคงให้ความสนใจกับฝรั่งและวันนี้พันธุ์ฝรั่งดูเหมือนว่ามันก็จะอยู่ในกระแสที่มีเขาเรียกว่าความยั่งยืนในตลาดไม้ผลชัดเจนทีเดียวถามลุงเสียงนิดนึงดีกว่าลุงเสียงปลูกฝรั่งมาเนี่ยถามว่าผ่านไปแล้วหลายพันไหม
กรมสาลี่
ค่ะกรมสาลี่นะคะ
แล้วก็ไอ้แป้นจินจู
แบรนด์กิมจูค่ะ
ครับ
มาวันนี้ <laughs>
จินจู แต่
ใช่เลย
ก่อนทำลูกมันไม่ใหญ่กว่านี้
เหรอโอ้โหแต่นี้
ลูกย่อมกว่า
อ๋อเหรอแต่ตอนนี้มันใหญ่มากเลยใช่ไหมโอ้โหอันนี้ระดับฝีมือกันเดี๋ยวถามคุณลูกดีกว่าถามคุณน้องวุฒิดีกว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิครอบครัวเนี่ยคุณพ่อเนี่ยคุณเตี่ยเนี่ยมาทำฝรั่งในพื้นที่เนี้ย
อืม
คิดว่าสัก กี่ปีมาแล้ว <laughs> ตั้งแต่ชั้นประถม
นานมากครับตั้งแต่ประถมครับ ครับ
ค่ะตั้งแต่น้องวุฒิคนนี้ชั้นประถมแต่ปัจจุบันนะคะขออนุญาตกระซิบดีกรีนี่ระดับปริญญาโทเรียบร้อยแล้วที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปัจจุบันก็กำลังเรียน
ปริญญาเอกครับสาขาปิโตรเคมีและวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์ครับ
โอ้โหปิโตรเคมีและวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์
ครับ
แต่พี่เห็นด้านหลังเนี่ยสวนฝรั่งนี่ โอ้โหมันก็กว้างใหญ่ไพศาลความเป็นกิมจูนะ วุฒิว่า จุดเด่นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเอาในแง่ของการเพาะปลูกก่อน
ฝรั่งส่วนใหญ่ จะให้ผลผลิตทั้งปีครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ราคาก็ค่อนข้างที่จะดี ครับ
คือไม่หวือหวาแต่อยู่
ครับมัน
แต่ว่าเสมอ
คง ครับ
ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
สำหรับการลงทุนทุกวันนี้เราจำหน่ายยังไงคะบุตรค่ะ
ตัดเสร็จตอนเช้าก็จะมีแบ่งเกรดที่บ้านครับแบ่งเป็น3เกรดเกรดแรกคือเกรดดีดีเยี่ยมเลยครับแบบไม่มีอย่างลูกเนี้ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะนี่คือถือว่าเกรด
ครับ
A เลย
ใช่ครับแล้วก็อันถ้ามีลายนิดหน่อยก็จะเป็นเบอร์รองอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็ตำหนิอะไรประมาณเนี้ยครับ
นะคะ อืม ค่ะ ในแง่ของการปลูกมันเหมือนกับมีการจัดทรงต้นที่มันไม่เหมือนการปลูกฝรั่งทั่วไปอะ
อ๋อ ถ้าเราไม่ได้มีสายเชือกอะไร
ใช่ใช่
ไว้ทำค้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
กิ่งอะครับถ้ามีลูกมันจะหนักใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้กิ่งหักได้เราต้องมีอันนี้ด้วยและประเด็นสำคัญคือว่าในขั้นตอนของการที่จะให้ต้นฝรั่งครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ออกดอกหรือออกแตกกิ่งใหม่จำเป็นต้องมีการโน้มกิ่งครับ
ค่ะ จำได้ไหมว่าคุณเตี่ยเริ่มเอามาใช้นานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหม
สมัยก่อนก็แค่ปักไม้ครับแต่ว่า
เออ
ไม้มีราคาแพงครับก็เลยปรับมาเป็นใช้สาย
อ๋อ ในฐานะที่วุฒิก็เป็นนักวิทยาศาสตร์มีฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์เราคิดว่าเราจะเอาความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำสวนฝรั่งในแง่มุมอื่นๆนอกเหนือจากที่คุณพ่อเป็นสายอาชีพอยู่แล้วอะ
ก็มีครับตอนนี้ครับเกษตรอินทรีย์มันค่อนข้างกำลังมาอาจจะมีการใช้เกษตรอินทรีย์ควบคู่ไปกับปุ๋ยเคมีอะไรประมาณนี้ไปด้วยตอนนี้ผมก็ได้ปรึกษากับนักวิจัยท่านหนึ่งอะครับ
ค่ะ
ที่เขาทำเกี่ยวกับ ไคโตซานนะครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
เขาจะช่วยในการบำรุงต้นแบบป้องกันแมลงนิดได้บางส่วนอะไรประมาณนี้คือถ้าต้นแข็งแรงอะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคิดว่าไคโตซานมีบทบาทสร้างภูมิให้กับต้นพืช
จากการวิจัย ใช่ครับ
ตัวบทบาทไคโตซานจริงๆเนี่ย
ครับกุ้งในเปลือกสมมุตินะครับในเปลือกของกุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีสารที่ชื่อว่าไคตินครับซึ่งไคตินนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันจะผ่านกระบวนการ ทางเคมี
ค่ะ
นิดหนึ่งครับกลายเป็นไคโตซานได้ประมาณนี้ชื่อที่แบบคุ้นหูกันไคโตซานมากกว่าครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมคะมิติของวันนี้เป็นมิติของการสนทนากับคนรุ่นใหม่เป็นต้นแบบที่ดิฉันมองว่าไม่ว่าคุณจะมีดีกรีหรือมีพื้นฐานทางการศึกษาด้านใด แต่ถ้าหากว่าพื้นฐานของคนไทยพื้นฐานของครอบครัวคือเกษตรกร มันไม่แปลกค่ะถ้าเราจะหวนกลับมาช่วยกันพัฒนา นะคะสินค้าเกษตรของประเทศไทยยังเป็นสินค้าที่มีโอกาสอยู่โดยเฉพาะผลไม้ที่บอกว่าไม่มีวันเจือจางไปจากความนิยมของคนไทยอย่างฝรั่งนี้นะคะคุณยิ่งทำมีมาตรฐานยิ่งทำมีคุณภาพตลาดไม่หนีไปไหนแน่นอนค่ะอย่างต้นแบบของสวนฝรั่งของครอบครัวพลอยมีรัศมีที่ดิฉันได้มีโอกาสมาแวะคุยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงเสียงคุณลุงสุวัฒน์นะคะแล้วก็น้องธนาวุฒินะคะพลอยมีรัศมีและสำหรับในวันนี้นะคะก็เชื่อแน่ว่าวันนี้คงจะเป็นสาระที่เติมเต็มประสบการณ์กันได้หลากหลายทีเดียวอย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกวันเสาร์
ครับ ครับ
7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ